เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยค่ะ โอ้ นี่เราราดซอส น้ำจิ้มแล้วนะคะ หมูแดงชิ้นใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อนะคะ แค่สามสิบบาท ได้เยอะมากเลย
ตามมาชิม Channel
ตามมาชิมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตามมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเย็นตาโฟนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเมนูต่างๆนะคะ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำปั่นชาไข่มุกด้วยนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่บ้านไม้ยาหมู่สิบหก อยู่เยื้องๆกับซอยสี่นะคะ และทางร้านก็ยังมีบริการจัดส่งถึงบ้านท่านด้วยนะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ที่เราตามมาชิมนะคะ เราก็จะมาชิมอยู่ห้าเมนูกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่ร้านมีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะคะ มาเมนูแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ถัดมาจะเป็น บะหมี่เหลืองต้มยำนะคะ ทางด้านขวามือนี่ก็คือจะเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟค่ะ ถัดมาก็จะเป็นข้าวหมูแดงนะคะตัวนี้ ข้าวมันไก่นะคะ ทั้งหมดนี้ราคาเพียง ชุดละสามสิบบาทเองค่ะ ได้เยอะและคุ้มมาก ดูแล้วเข้มข้นน่าทานมากเลย ยังไงเดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติจะแซ่บนัวอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลงมือชิมกันแล้วนะคะ เริ่มตัวไหนดี เอา ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า อันนี้คือแบบ เราอ่ะไม่ปรุงเลยค่ะ เพราะเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ชอบปรุง เราคิดว่า น้ำซุปของทางร้านแต่ละที่คือเขามีความอร่อยเด็ดของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ขอชิมนะ อืม น้ำซุป หวานหวาน อืม น้ำซุปนัวอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าคนกินเผ็ดนี่คือใส่แค่พริกแล้วก็น้ำส้มนิดหน่อยก็พอนะคะ แต่สำหรับเราเราไม่ต้องใส่อะไรค่ะ อร่อยอยู่แล้ว อร่อย ตัวนี้นะคะ โอ้ได้ ได้เนื้อหมูเน้นๆนะคะ ชิ้นโตๆ อร่อยค่ะ นั่นเนาะ ขอชิมอีกเมนูถัดมาดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นต้มยำ ดูสิคะ เครื่อง เยอะมาก คนนิดนึง เด็กๆทานได้นะคะ อืม อร่อยนะคะเนี่ย ชิมเมนูถัดมาดีกว่า เย็นตาโฟนะคะ ว้าว โอ้ลูกชิ้น ดูสิคะ ใหญ่มาก อืม อืม น้ำซุป อืม เราพูดจริงๆนะ ไปกินที่ร้านนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องปรุงเลยค่ะ คือพี่เขาปรุงมาให้แล้วนะคะ คืออร่อยอยู่แล้วอะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมข้าวหมูแดงกันต่อนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยค่ะ โอ้ นี่เราราดซอส น้ำจิ้มแล้วนะคะ หมูแดงชิ้นใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อนะคะ แค่สามสิบบาท ได้เยอะมากเลย แล้วก็ไม่ใช่วิญญาณหมูด้วย สุดยอดคุ้มค่ามาก เดี๋ยว ขอชิม โหได้เยอะมาก อือหือ อืม ใหญ่มาก ต่อ ข้าวมันไก่นะคะ นี่ค่ะ โชว์ให้ดูเลย เอาน้ำจิ้มออกก่อน นี่ค่ะ โห เราทำน้ำจิ้มหกนะคะ โคตรข้าวมันไก่เลยค่ะ สามสิบบาท เหมือนเดิม ถูกมาก เดี๋ยวราดเลย มาชิม ว้าว จริงๆพี่ให้พี่เขาให้น้ำจิ้มเยอะมากนะคะ แต่เรา เอามาใส่นิดเดียวพอ ช่ำๆ โห พระเจ้า โอ้ร่วงเลย นี่ค่ะ อืม อืม อร่อย อืม เลิฟเลย ไปกินร้านนี้คือคุ้มมากค่ะ สถานการณ์โควิดอย่างนี้ แล้วสินค้าราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วที่สำคัญร้านพี่เขามีในการบริการจัดส่งถึงบ้านด้วยนะคะ ในบริเวณ บ้านไม้ยานะคะ อืม อืม ฉ่ำ อร่อย นี่ อืม อืม ขอ confirm ว่า ทั้งห้าเมนูอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าเราคนเดียว ทานน่าจะไม่หมดนะคะ เพราะได้เยอะมาก วันนี้ตามมาชิมต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเราจะตามมาชิมที่ไหน หรือรีวิวกินอะไร หรือทำอะไรกิน โปรดติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย